สวัสดีค่ะ เราทีม Fa ACADEMY และวันนี้อยู่ในช่วง Decode หนังสือถอดรหัสธรรมะ The Matrix วิเคราะห์แทบทุกคำพูด by ดร.วรภัทร์ ภู่เจริญ จากวิศวกรสู่ผู้พบพรแสงสว่างในพระธรรม
Chapter 10 11 12 และ 13 ทำให้นีโอพระเอกของเรา ค้นพบความจริงของ Real World โลกที่แท้จริงที่เป็นโลกคู่ขนานกับโลกแห่ง Dream World โลกแห่ง Matrix เพื่อนๆ จะรู้สึกอย่างไร ถ้าเพื่อนๆเป็นนีโอ ที่ค้นพบความจริงที่ว่า โลกแห่งความฝัน ที่ใช้ชีวิตอยู่มาเนิ่นนาน ช่างแตกต่างจากโลกแห่งความเป็นจริง Chapter 13 The Search is over. Morpheus เริ่มฝึกนีโอเพื่อออกไปต่อสู้กับกิเลส นั่นคือการฝึกเจริญวิปัสสนา เริ่มจากมีสติที่ฐานกาย นาทีที่ 44.19 มอร์เฟียสพูดว่า เรามีกฎข้อหนึ่ง เราจะไม่ปล่อยจิตให้ไหลไป เมื่อถึงช่วงเวลาหนึ่ง เพราะจิตมีปัญหาที่จะลืมเรื่องเก่าๆ เมื่อความคิดมันฟุ้งถึงจุดจุดหนึ่ง ต้องคุมมันให้ได้ อย่ากระเจิง อย่าปรุงแต่งไปเรื่อย จะปล่อยวางยาก ในความหมายทางธรรมของผมคือ แนะนำให้นั่งสมาธิควบคุมบ้าง มันคุมไม่ได้มาทั้งชีวิต เรารู้ความจริงแล้วกระเจิง เจอนรก สวรรค์ แล้วฟุ้ง คุมความคิดจรให้ได้ อย่าไปตื่นเต้นกับมัน รู้เฉยๆ รู้ซื่อๆ และการปล่อยวางความคิดนั้นยาก ต้องย้ายฐานมาที่ฐานกาย แล้วแยกจิตกับความคิดออก นีโอ ปฏิบัติสมถะมาก แต่ก็ยังไม่สามารถแยก มอร์เฟียสต้องมาสอนวิปัสสนาให้ เพื่อแยกความคิดออกจากจิต นาทีที่ 44.39 ถึง 44.50 เขาเป็นผู้ซึ่งปลดปล่อยมนุษย์คนแรกของพวกเรา ประโยคนี้ผมอนุมานเอาว่าน่าจะพูดถึงสมเด็จพระพุทธเจ้าองค์ประถม ที่ทรงหนีออกจาก The Matrix ได้เป็นพระองค์แรก Taught us the truth สอนความจริงเรา As long as the Matrix exists, the human race will never be free. ตราบใดที่วัฏสงสารยังมีอยู่ มนุษย์จะยังไม่ถูกปลดปล่อย นาทีที่ 45.06 The Oracle promises his return. หมอดูทำนายไว้ว่า เขาจะกลับมาอีกครั้ง เสียงคำว่าพระเมสไซอา และพระศรีอริยเมตไตรนั้น พ้องกันได้อย่างไม่น่าเชื่อ และพระเมสไซอาจะทรงกลับมาช่วยมนุษย์ ดูเหมือนว่าสองคัมภีร์เขียนใกล้เคียงกัน นั่นคือเมื่อ machine หายไปทุกคนจะเป็นอิสระ เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับ เรื่องเสียงพ้องกันนี้ ซึ่งไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ที่จะเป็นพระองค์เดียวกัน ดังนั้น ห้อยแขวนคำพิพากษา อย่าด่วนตำหนิผมนะ Chapter 14 Training begins ในบทนี้ อุปมาเหมือนศรัทธา นีโอไปเจอห้องสมุดแห่งจักรวาล ในฉากนี้มีการใช้เสียงดนตรีประกอบ ใช้เสียงฉาบ เพื่อเร่งจังหวะการต่อสู้ พาเรากลับสู่ปรัชญาของโลกตะวันออก อันจะกล่าวถึงต่อไป Training คือการฝึกควบคุมความคิด เรื่องพละห้าอินทรีย์ห้าซึ่งเป็นธรรมที่ส่งเสริมธรรมอันเป็นกุศลให้จัดขึ้น ตัวละครชื่อแท้ง คือตัวสะสมความรู้ชาติก่อนๆ ห้องสมุดความรู้แห่งจักรวาลสะสมเป็นจิตเดิมแท้ ฉะนั้นขณะที่ฝึกหน้าที่ของแท้งบนยาน คือตัวช่วยโหลดโปรแกรม นาทีที่ 47.03 เมื่อเราหลงนิมิตศรัทธา ซึ่งในเรื่องอุปมาคือมอร์เฟียส จะมาเตือน บุญบารมีในชาติก่อน ก็จะถูกส่งมาให้ ในฉากฝึกการต่อสู้นี้ Combat Training ดูแล้วทำให้ผมนึกถึงหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี ที่แสดงธรรมสั่งสอนพวกเราว่า สู้กับกิเลส จัดการกับความคิดให้ได้ ชกกิเลสให้กระเด็น โดยที่วิชามวยจีน Chinese Martial Arts ใช้ความสงบ สยบความเคลื่อนไหว ผ่อนคลายเพื่อสู้รุนแรง ใช้ฐานกายใช้ความรู้สึกทางกาย body sensing ไม่ใช่เต้นรำ dancing คนไทยไปใช้คำว่ารำมวยจีน จึงไปทำให้ผู้คนเข้าใจผิดว่าเป็นการเต้นรำหรือระบำ แต่จริงๆแล้วเป็นการภาวนา และไม่ใช่การต่อสู้แน่ๆ นอกจากนี้ วิชามวยหมัดเมา คือการเข้าสู่สภาวะผ่อนคลายทั้งตัว อยู่กับปัจจุบันมากที่สุด ใช้ความรู้สึกทางกาย body sensing สูงสุด
ต้องขอขอบคุณดร.วรภัทร์ ภู่เจริญนะคะ ผู้จุดประกายความคิดให้กับเราทุกคน พี่ๆทีม Fa ACADEMY ฟาอาสาค่ะ และถ้าทุกท่านชอบคอนเทนต์แบบนี้ สามารถกดไลค์ กด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์ด้านล่าง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทีมฟาอาสาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ทีมฟาอาสาขอลาไปก่อนค่ะ Have a nice day ค่ะ.